ຄວາມສຳຄັນຂອງການສຶກສາມີພາລະບົດບາດສູງ ເຊິ່ງຄູເປັນຜູ້ທີ່ຖ່າຍທອດຄວາມຮູ້ຄວາມສາມາດໃຫ້ແກ່ນ້ອງນັກຮຽນ ເພື່ອການພັດທະນາໃຫ້ນັກຮຽນເປັນຜູ້ສືບທອດທີ່ກ້າວໜ້າໃນອະນາຄົດ ອ່າ ນັບໜຶ່ງຮອດສາມແດ່ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ເປັນอะไรเส้นหลายเป็นอะไร การกระจายของมันหลายบ่ หลายอ่า
ก็รู้สึกว่าอาจารย์สอนได้แบบว่าม่วนหลาย have fun ถ้าพวกเราแบบเล่นกิจกรรมมีฮ้องเพลงอีกแล้วอาจารย์เพิ่นสอนตัวจริง มันจะได้เราจะได้รู้เลยแล้วก็มันเราได้บทเรียนไปพร้อม
สังเกตเบิ่งนำกันเด้อรถแมคโครเขาเจ้าหั่นน่ะ
เรียงวันนี้มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยว
อ่าเลี้ยวเบิ่งเด้อผู้อื่นก็เบิ่ง
การสอนทุกครั้งอาจารย์จะเปิดโอกาสและช่วยเหลือนักเรียน ให้นักเรียนมีความสนใจในการเรียนฟิสิกส์ โดยเฉพาะน้องเองก็ได้เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งที่ได้เรียนและศิษย์สอนนำอาจารย์แสงเพ็ด ซึ่งได้รับการช่วยเหลือและใกล้ชิดจากอาจารย์ตลอดมา
อาจารย์แสงเพ็ดก็เป็นอาจารย์หนึ่งที่มีการศิษย์สอนและก็ประสบการณ์สูงเนาะ อ่าสมควรแล้วที่จะเป็นแบบอย่างให้ครูอาจารย์เฮาภายในทั่วประเทศก็สามารถติดต่อเพิ่นแล้วก็มาเอาวิธีการแล้วก็ไปใส่ในโรงเรียนของตัวเองก็เป็นการดีที่สุด
นางแสงเพ็ด คูนปะเสิดสมแล้วเนาะได้เป็นครูผู้ที่ห้าวหันขบวนการเรียนการสอนเนาะเพื่อเป็นตัวแทนของคนลาวเนาะเข้าร่วมรับรางวัลพระราชทานเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่สี่นะที่ประเทศไทยเนาะจังซั่นข้าพเจ้าผู้อำนวยการโรงเรียนขอขอขอบใจเนาะ